สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย ของเราก็อยู่บ้านเหมือนเดิม ก็ขอให้พรให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ยากที่จะไหลมาเทมานะ <laughs> ที่สำคัญนะขอให้ทุกคน จู้ <laughs> ไอ้อ้วน กำลังอวยพร รดน้ำต้นไม้ให้แม่ <laughs> ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะ คือสำคัญมากเลยคือสุขภาพร่างกายนี่แหละ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอให้ทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไปนะพวกเรา ในวันนี้เราก็ เมษาใครจะเที่ยวที่ไหนขอให้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย แล้วก็ ดูแลสุขภาพเหมือนเดิม เราก็อยู่บ้านเหมือนเดิม ทุกคนเพื่อนฝูง หลายคนก็อยู่บ้านเหมือนเดิม <laughs> นี่จะให้ดูปุ๋ยน้ำหมักปลา น้ำหมักปลาของ น้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์อันเนี้ยเราให้ แต่อย่างว่านะเราไม่รู้จะให้เครดิตตัวไหนได้เพราะว่ามันเป็นถังหมัก <laughs> กระถางมันเป็นกระถางที่เราหมัก ที่ ใครเคยเห็นคลิปเราตอนทำ หมักจากเศษอาหารน่ะ แต่นี้ก็เอาปุ๋ยน้ำหมักปลาเฉพาะของน้องตั้มเลยเอามาใส่ไว้เนี่ย3 วันครั้ง7 วันครั้ง เขามีการแตกยอดแตกตาดีนะ เนี่ย ดูเขียวสดดีนะ มะนาวแป้นดกพิเศษ อันนี้คือมะนาวแป้นดกพิเศษที่เราตัดกิ่งปักชำแบบควบแน่นนะพอมีรากแล้วเราก็เอามาลงกระถางนะ เดี๋ยวให้ดูอะไร เดี๋ยวก่อนหลายคนอาจจะงงว่าใส่ยังไงเรากะเอานะ เราไม่มีสูตรตายตัวนะเราก็จะใส่แบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ใส่ไปหน่อยละเนี่ยใส่ไปแค่เนี้ย แล้วเราก็คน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 แล้วก็ตักใส่เลย ตักราดเลยเนี่ยคนๆ ลืมกระบวยอีกละ แป๊บหนึ่ง มาละ เนี่ยแล้วก็ตัก สาดเขียวดีนะใบเขียวดี ใส่แบบนี้แหละ คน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 แล้วก็ตักใส่รดราดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แตกยอดแตกยอด แตกยอดแตกตา ใส่ไป อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เฟิร์นป่ะ ทำไมใบมันเหมือนกัญชา เฮ้ยไม่ใช่ บอแม่นนะ อันนี้คือด้วยนี่มันงอกมานี่ต้นอะไรเนี่ย ฮะ ต้นอะไรวะ ไม่รู้ เราโตก่อนนี่กระหล่ำปม เห็นนะคอราบิ เมื่อก่อนน้องพี่พาน้องพา พี่พาสวนผักหน้าร้านให้มานะไม่ มันขึ้นนะแต่สุดท้ายมันก็ไอ้นี่ เราก็เลยไปซื้อมาใหม่ งอกละ ใส่น้ำหมักปลาหน่อยนะจ๊ะ กระหล่ำปมโคราบิ บำรุงหน่อย นี่ อันนี้ส้มแน่นอน ไม่รู้จะปลูกตรงไหน เอาเม็ดมาฝังไว้ พืชผักเจริญเติบโตงอกงามแข็งแรงดีส่วนมากก็ได้น้ำหมักหน่อย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักข้าวสาร มองพวกเนี้ยโอ้โห งามดี เขียวเสวยโอ้โหสงสารเขียวเสวยหน้าบ้านมากเลย ฌาปนกิจไปเรียบร้อย เดี๋ยวอัดคลิปไว้แล้วล่ะแต่ยังไม่รู้ลงตอนไหน เดี๋ยวค่อยลง เขียวเสวยเขียวเสวยอร่อยนะ เดี๋ยวกัน ให้ดู อันนี้น้ำหมักกาแฟนะ ถ้าใครจำได้ที่เรา เอากาแฟมาใส่ คืออัตราส่วนมันไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับช่องเรานะใครอย่ามาถามว่าใส่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ของเราก็ใส่ของเรามีถุงหนึ่งประมาณกิโลนึงก็ใส่ เติมน้ำไป เนี่ยหมักไว้ ช่วยไล่แมลงด้วยนะเอาเติมหน่อยเติมหน่อย เขามีไนโตรเจนสูงดี เขา กาแฟนี่เขาช่วยไล่แมลงด้วย ใส่หน่อยบำรุงหน่อย อันไหน หน้าฝนนี่กลัวกลัวเนี่ยพวกหอยทากเนี่ย เชื่อเปล่าอันตรายมากเลยพวกยอดอ่อนๆเนี่ยกินหมด สวัสดีสวัสดีค่ะเก็บแล้วนะเก็บแล้วนะเดี๋ยวจะเก็บแล้วนะ นี่ เห็ด นางนวลสีชมพู เห็ดนางรมสีทอง เนี่ย เก็บกินได้หลายรอบแล้ว นี่ออกมาอีกออกมาอีก นี่ออกมาอีก เก็บแล้วนะ เก็บก่อน เวลาเก็บให้เก็บแบบนี้ ให้โยก ถ้ามีช้อนก็ใช้ช้อนแซะเลย โยกแบบนี้อุ้ย ให้โยกแบบนี้นะจ๊ะอุ้ยเล็บดำ โยกแบบนี้ เดี๋ยวดึงมาดูชี้อ้าหมดหมดหมด เวลาเก็บต้องเก็บแบบนี้เขาสอนมา โยกขึ้น โยกลง แบบนี้ หมดไหมถ้าไม่หมดให้แงะออกน่าจะหมด อันนี้รออีกหน่อยมั้ย ได้ละ ได้เห็ดนางนวลสีชมพู ไปลวกจิ้มอร่อยนะ เขาจะเหนียว เหนียวกว่า เห็ดนางฟ้านิดหน่อยแต่อร่อยดี <laughs> สวยดีเนาะสวยดีถ้าชอบ เอาแหละ เดี๋ยวหาที่วางก่อน โอ้ย เดี๋ยวต้องเอา อันนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะโตเขาก็จะบานอ่ะนี่เห็ดเนี่ย ก็พอได้กินอยู่ เส้นเดินเยอะดีนะ นี่เห็นป่ะ เส้นใหญ่ เชื้อเห็ดเดินดี เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาพรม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  อุ้ย นี่ ที่เพาะไว้ มะยงชิดเอาเม็ดมาฝังไว้ ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วนี่เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นต้นตอ จะเอาข้างนอกแหละมาเสียบแน่ข้างนอก เราถ่ายข้างนอกแล้วนี่เห็นป่ะแตกยอดแล้วนะมะยงชิดหน้าบ้านเราอ่ะเห็นป่ะ แตกยอดแล้วนะ เนี่ยพันธุ์เนี้ยดีด้วยกินแล้วอ่ะอร่อยมากเลยด้วย คือ เนื้อเยอะ เม็ดเล็ก หวาน ของดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเสียบยอดเรายังทำไม่เป็นหรอกแต่ไปดูช่องน้องหนวดมา การเสียบยอดการติดตาเราไปดูวิธีการเรียบร้อยแล้ว ขอชมน้องหนวดหน่อยเด้ มอมรีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ <laughs> ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมอมรีข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยรับรองไม่ผิดหวัง ไปฟังเพลงเพราะๆชอบน้องหนวดร้องเพลง คอยดูว่าน้องหนวดเมื่อไหร่จะโพสต์คลิปบางทีเราทำงานเยอะ จนบางทีก็ลืม เข้าไปกดดูที่ช่อง แต่เราก็ไม่เคยที่จะ พอนึกขึ้นได้งานหมดงานซาเราก็ไปทยอยตามดูช่องที่เราชอบ <laughs> ช่องไหนที่เราชอบเนี่ยบางทีแอบแอบส่องๆไปขโมยวิชาก็มี <laughs> อุ้ย เยอะแยะแป๊บเป็นลม เห็นไหมความรู้เรามีอยู่รอบตัวเนี่ยเราปลูกพืชผักสวนครัวมาปีนี้ปีที่10เลยนะ เนี่ยปีที่10เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของเราก็มีพอสมควรแหละแต่ เรา ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง วิชาความรู้ต่างๆเราไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวมาได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้นะคะ เราต้องเข้าไปศึกษาตามช่องเกษตร ต่างๆคือหลายๆช่องเขาไปติดตามช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นแล้วเขาก็เอามาทำแล้วเอามาแชร์ไงใช่ป่ะ เราก็ได้ไปรู้ไปเห็นด้วยไง เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนที่รักการปลูกผักอยู่ตอนนี้ เราอยากให้กดติดตามช่องทุกช่องที่เกี่ยวกับเกษตร เกี่ยวกับปลูกผักทุกช่องเลย ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้ความรู้หมดเลยนะเพราะบางช่องเขาเข้าไปดู พวกบรรดาอาจารย์ต่างๆอ่ะ ใช่ไหมอาจารย์ต่างๆบางทีอาจารย์ อะไรนะอาจารย์ต้นไม้หลายๆคนก็มาเถียงกันเองก็มีนะ บางทีเขาก็มาค้านกันเองก็มีแต่ไม่เป็นไรเราอาศัยประสบการณ์ของเราในการปลูกพืชผักแล้วคอยสังเกตเอาละกัน พวกปุ๋ยน้ำหมักต่างๆเราก็ได้วิชาความรู้มาจากช่องต่างๆ การดูแล กำจัดศัตรูพืชเราก็ได้มาจากพวกเนี่ยช่องเกษตรช่องปลูกผัก กรมวิชาการเกษตรอภัยภูเบศรต่างๆนะ นี่ ผักกระสัง เห็นไหม เต็มไปหมดเลยอันนี้วันนั้นไอ้เจ้าตัวเล็กไอ้เจ้าสฟิงค์เขามานั่งทับ ไว้แต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดอกร่วงมาเนี่ย ดอกร่วงตัวไหนเดี๋ยวขึ้นเขียวไปหมดเลยผักกระสังเนี่ยเรายังไม่เคยกินแบบลวกๆนะ แต่เขาก็มีรสชาติซ่าๆถ้ากินสดๆเนี่ย มันจะมีรสเผ็ดร้อนนิดๆหน่อยๆอร่อยดีประโยชน์ก็เยอะ ลืมอ่านเสร็จแล้วก็ลืมข้อมูลต่างๆอันนี้ ของคุณหน่อย เดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่ให้ผักกูดนี่ยอดผักกูดนี่เห็นไหมยอดผักกูดของคุณหน่อยช่อง ฟาร์มสุขไม่ใช่ <laughs> บ้านไร่วังพยอมนี่คุณหน่อยให้มาให้นู่นนี่มายังไม่ได้ปลูกเลยนะเดี๋ยวกัน บำรุงหน่อยดีกว่าเอาน้ำหมักปลาของ น้องตั้มมาบำรุงหน่อย แล้วก็ไอ้ปุ๋ย ขี้ไก่ของน้องตั้มที่ให้มานะที่ให้พี่มานะที่ โรยรอบบ้านเลย ที่ถุงนั้นทั้งถุงเลย คือโรยอย่างละนิดอย่างละรอบบ้านหมดเลย <laughs> พอรอบบ้านนี่มันเยอะ คิดดูเอาก็แล้วกันอะ โรยรอบบ้านเลยอะ งานดีนะ ไม่รู้ ให้เครดิต ให้เครดิต น้องตั้มไปแล้วกัน ใส่ปุ๋ย ขี้ไก่อะ ขี้ไก่อัดเม็ดน่ะ เพราะว่าปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดมันทำให้ต้นไม้งามมากๆเลยนะ จริงๆ ไปติดตามที่ช่องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์แล้วไปต่อซื้อได้ น้ำหมักปลาด้วยเห็นไหมน้ำหมักปลา นี่ของเราก็จะมีพวกน้ำหมัก สารพัดน้ำหมัก ที่เราทำไว้ใช้เศษอาหารน้ำหมักจากเศษอาหารน้ำหมักเปลือกกล้วยน้ำหมักข้าวสาร น้ำหมัก ผลไม้ ปุ๋ยคอกน้ำหมักปุ๋ยคอก ถังนี้น้ำหมักปุ๋ยคอก โอ้ย เดี๋ยวกัน พอดีเอาวางไว้ อุปกรณ์การเกษตรเยอะ อันนี้ไปเลื่อยมา เลื่อยต้นมะม่วง ที่ตาย ทำคลิปแล้วยังไม่ได้ปล่อย นี่คือน้ำหมักปุ๋ยคอกที่หมักไว้นานแล้วนะ เนี่ยหมักไว้นานแล้วนะน้ำหมักปุ๋ยคอกเนี่ย ใส่น้ำให้เต็มถังเนี่ยซื้อไอ้มา1กระสอบ ปุ๋ยคอก1กระสอบเทใส่ไปเลย หมักไว้ตอนนี้ละลายหมดแล้วเดี๋ยว เวียนหัวกันไหมจ้า น้ำหมักปุ๋ยคอกในไนโตรเจนค่อนข้างสูงแล้วต้นไม้เขาชอบมากเลยเขาเป็นเร่ง เขียวเร่งการเจริญเติบโตเห็นไหม เนี่ย คือหมักไว้นานนะ จนปุ๋ยเขาละลายหมดแล้วอ่ะคิดดูเอาก็แล้วกันถังเนี่ย เราหมักไว้นานแล้วนะ รสชาติมันเพียวๆเนี่ย นี่มันตาย ใครมีน้อยก็ผสมน้ำมากัน ส่วนเรานี่ทำไว้รอบบ้านเหมือนกันเนี่ย น้ำหมักปุ๋ยคอกเนี่ย เดี๋ยวจะรอกินเธอนะจ๊ะ <laughs> ไอ้นั่นทดลองทำอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดู ทดลองเอา อะไรจะไม่รอดอะไม่รู้มีรากวะเนี่ย นี่มะนาวแป้นดกพิเศษนะเนี่ยที่เราเอาถุงมาครอบไว้แล้วเราก็มาปักมาทิ่มไว้เนี่ย มีรากบัว อุ้ย เหมือนจะมีรากนะ เดี๋ยว นั่นมีรากจริงๆด้วยเดี๋ยว ได้ยินเสียงรากขาด อ้าว เขามีอ้าวไม่ใช่อันนั้นมันรากของนั่นว่ะ มีรากกันนี่หรือเปล่า รากของใคร อ๋อไม่ใช่รากของเขาด้วยว่ะ รากของไอ้นี่รากของแว่นแก้วถู แต่มันก็ยังสดอยู่นะปักต่อแล้วกัน ปักทิ่มไว้ตรงเนี้ย ตายแล้วเน่าแล้ว สงสัยจะไม่รอดเดี๋ยวออก ทดลองทำไปเรื่อยๆไม่มีอะไร นี่ เห็นไหม ใส่ไปเงี้ยเพียวๆเนี่ยดูสิ ปกติเราก็ใส่ของเราไปเพียวๆ นี่มันตายเนาะ ชอบแบบ ไม่รู้สิจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สารเพียวๆ ทำเยอะไง ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอันนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตร นะอันนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตรที่เราตอนกิ่งเองนะแล้วก็เอามาลงถุงเพาะชำส่วนนี้มะกรูดเราก็ตอนกิ่งเองนะจ๊ะ กิ่งตอนนะมะกรูดเนี่ย อันนี้เดี๋ยวกัน อุ้ยตายแล้วอยู่ในถุงจนมีลูกเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นมะนาวแป้นดกพิเศษแน่นอนที่เราเป็นคนตัดกิ่งมาปักชำเอง เนี่ยอันนี้เขียนไว้ว่าหมักไว้หมักดินไว้ เห็นไหม หมักดินไว้เมื่อ20 กุมภา เห็นป่ะหมักดินด้วยเศษอาหารนะพวกเนี้ย อันนี้ถั่วพู ที่เราเอา เง่าเอาหัวเข้ามาฝังไว้นะ เนี่ยถั่วพลูกินหัว นี่ถั่ว พูห้ามใช้ไม่มีลอลิง ถั่วพูสะกดแบบ ถั่วแล้วก็พูพอพานสระอู ใครที่พิมพ์ผิดก็ไปแก้ไขนะ เข้าไปดูพจนานุกรมได้ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ เราก็พูดผิดพิมพ์ผิดไปเรื่อยเปื่อย มีคนมาทักเราเท่านั้นแหละเราถึงได้รู้ นี่ขนาดเป็นลูกอาจารย์สอนภาษาไทยนะจ๊ะอาจารย์สุพรรณรามินิตนะ <laughs> ยังบางทีหลงหลงลืมลืมภาษาไทยก็มีนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวรอลุ้น โครบิกระหล่ำปม นะจ๊ะ หวังว่าเรา คงจะได้กิน คือเพาะไปแล้ว เขาโตมาสักพักเขาก็มีอันเป็นไป ครั้งนี้จะลองดูใหม่ รอติดตามชม เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ไปลวกกินกับจิ้มแจ่วปลาร้าแซ่บๆ โหย เห็นเช้าๆเขียวๆสดชื่นนะทุกคนนะสู้กันต่อไปนะพวกเรานะฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย ทุกช่องที่ทำเกษตรเขาจะเห็นชื่อเขาอยู่แล้ว ชื่อช่องจะบอกเลยว่าเป็นเกษตรการ์เด้น รักปลูก คือ ชื่อช่องอ่ะจะเห็นชัดเจนเลยแหละ <laughs> ว่าเป็นช่องที่เข้าไปแล้วไม่ผิดหวัง บางช่องเข้าไปผิดหวังมากนะจะบอกให้ ไม่เกี่ยวกับเกษตรเลย แต่ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้ว นี่ ไปละ ไปแล้วจริงๆแค่นี้นะ